คุณกมลนุกิจหรือเฮียปุ้ยนะครับ ต่อไปก็ลองลองกันลงไปนะครับ น่าจับตามองนะครับหมายเลขหกนะครับ เป็นกัปตันทีมเองด้วย โอ้โหเลือกแดนด้วยโอ้โห เลือกแดนเก่งจริงๆนะแหมเลือกแดนตะวันตก <laughs> เออ เอาแสงแดดเข้าช่วยครับ ครับสำหรับนักกีฬาท่านใดที่จะมาเปลี่ยนนะครับขอให้มาเปลี่ยนที่หน้ากองบริการนะครับแล้วก็ผู้ที่ออกออกด้านไหนก็ได้นะครับแต่เปลี่ยนแล้วต้องขอให้มาเปลี่ยนที่ด้านนี้นะครับเพื่อจะเป็นระเบียบนะครับ
ครับก็เป็นวี ไอ พีพีเคเจอบ้านป้อมครับณ สนามพุทธไทยนะครับ วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับที่ตำบลสำเภาล่ม
ดูบอล ตายแล้วเปลี่ยนได้เลยครับบ้านป้อมส่งรายชื่อมาแล้วโอ้โหลายมือสวยครับอย่างนี้สิครับผมชอบอ่ายังไงกัน
ก็เป็นฟุตบอลการกุศลครับ บ้านป้อมเล่นก่อนครับเอา
เข้าไปนะอะไร มันเกิดอะไรขึ้น
หายถ้าไม่ทัน
ยังไม่ถึงหนึ่งวินาทีเข้าแล้วอะไรวะ เอาละโอ้โห มาให้กับโค้ชปุ้ยโค้ชปุ้ยต้องทำงานหนักยกเข้ามาให้กับบางดิดบางดิดยิงลูกนี้ไม่ผ่านโอ้โหกองหลังของของบ้านป้อมนะครับ
อะไร
อะไร
อะไรกันเนี่ย ครับก็เป็นฟุตบอล วี ไอ พี ครับ นะครับก็ เป็นความสนุกนะครับเพื่อนเจอเพื่อนทำบุญร่วมกัน
เออ โค้ชโน้ตยังไงครับ ผู้รักษาประตูแพ้ลูกโด่ง ไอ้ดี ไอ้บีมึงบินได้แค่กล่องไม่ขีดเอาแล้วครับมาโอ้ลูกนี้ดึงมาสวยก็มาอีกครั้งหนึ่งไปให้กับ โอ้ยระวังครับมา มาให้กับลามาดอนไปให้กับ โอ้โหสวนไปแล้วครับ
ก็ออกไปครับ
ไอ้ตั้นป้อมอย่ายิงลูกโด่งเว้ยห้ามนะ บอกก่อนยิงลูกโด่งถือไม่เข้า เอาละครับมาให้กับบังมัดนะครับมาให้กับ โอ้
โอ้
โอ้หัวถนนโดนตัดมาให้กับ
โอ้ไม่ให้โดโด
พอโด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 พอโดโดมาให้กับพอเตมี
จะมี
บังดิดวิ่งหน่อยบังดิดบังดิดไม่ค่อยวิ่งอ่ะ
ดีครับ
อ่า วันนี้บอกขอเวลาอีกห้าทีอีกห้านาทีจะเปลี่ยนตัวออก <laughs> คู่ละยี่สิบนาทีนะครับ
ไปครับไป ที่บ้านป้อมครับบ้านป้อมก็ยิงลูก
จัดสรรเวลาให้ดีนะครับจัดสรรเวลาให้ดี
ไม่เกินสามสี่วินาทีนะครับก็เป็นสกอร์
ประตูประตู
นี่มาดู วี ไอ พี ของ พี เค บ้างชุดสีน้ำเงินนะครับก็ประกอบไปด้วยโค้ชปุ้ยนะครับฮาดิสนะครับโดโด พอเตมีมาอีนบังหมัดนะครับแล้วก็โค้ชเอกนะครับโอ
เอาละครับมาให้กับ
โอครับ บังหมัดครับ
บังอ้วบังหมัดนะครับมาให้กับโอ
โอ
โอพลิกมาตั้งติดกองหลังของบ้านป้อม
ลูกนี้ก็ออกบ้านป้อมครับ พี เค เอานะครับ เป็นบ้านป้อมได้ครับ
มาให้กับหมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปดนี่
บ้านป้อม
บังโจ โอ้โหลูกนี้มาให้กับ
วัดได้ครับ โค้ชปุ้ย
เฮียปุ้ยแหมยังผ่านลอมมาดอนครับแหมลอมมาดอนอย่างนี้เก็บกินสบายแล้วครับมาให้กับหมายเลขสิบสามนะครับ สิบสามครับต่อเฮดโอ้ยลูกนี้ฟาวครับแหมลูกนี้
ตรงนี้ได้ฟาวล์ครับ
ยังติด พอโดครับพอโด
ก็เป็นฟุตบอลการกุศลนะครับการกุศลวีไอพีนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัย
พอโดครับลุกขึ้นมาเซตมาให้กับ พ่อเตมีครับอ่าพ่อเตพ่อเต
บ้านไฟไหม้นะครับ โอเคครับ
พ่อเตครับโยกครับจะให้บังดิดบังดิดยังไม่ได้บอลแล้วครับตอนนี้มาเรามาดอนลากอีกแล้วเอาไปแล้วเขาบ้านป้อมบ้านป้อมบ้านป้อมยิงซ้ายซ้าย
ฮาดิส
เลี้ยวเลี้ยว ร้อย เอาละครับมาให้กับบังดิดอ่าลูกนี้ไซด์ออกไปอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรครับเป็นการแข่งขันนะครับเรื่อง ผลแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติครับ แต่เป็นงานการกุศลขอให้เรา คิดตรงนี้ก็พอนะครับ ขอให้ทุกคนได้ลงอ่าได้ลงเล่นนะครับ เพื่อสุขภาพและพลานามัยที่ดีนะครับ ผลการแข่งขันอย่าไปซีเรียสมันนะครับเราไม่ได้ชิงถ้วยครับ แต่ถ้วยที่มีนี่ก็คือรางวัลแห่งอ่าเขาเรียกว่า ไม่ได้ชิงเงินนะครับชิงแต่ถ้วย เงินไม่มีเพราะเป็นการการกุศลนะครับ มาให้กับหมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปดนี่บังโจ ไปให้กับหมายเลขสามสิบแปดนะครับสกรีน สกรีนอีกครั้งหนึ่ง สกรีนอ่าลูกนี้เซตมาลูกนี้ยกมาสวยครับหมายเลขสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับนาอิม บางวาไม่มีผลงานเลยบางวายกนิ้วอย่างเดียวเลย ทุ่มมาให้กับพอโดโดพอโดโด เซตมาให้ครับพ่อเตพ่อเตยิงได้พ่อเตไม่ยิงอีกไม่ยิงแล้วจะยิงจังหวะไหนมาให้กับพ่อโดพ่อโดว่ายังไงพ่อโดพ่อโดแม่เรานี่ติดบังดิดบังดิดมามัวเลื้อยมัวเลาะไม่ได้ครับบังดิดไปให้กับบังโอบังโอเติมไม่ทันครับแม่
ปเตยิงไกลได้เลย
เบอร์หกห้ามเปลี่ยนนะครับเบอร์หกห้ามเปลี่ยนผม ไม่ได้ไม่ได้ครับห้ามเปลี่ยน อะไร บอกห้ามเปลี่ยนจะมาเปลี่ยนไม่ได้ ครับมา เอาละครับมาให้กับหมายเลขสองครับจ้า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 ต้องไม่ไม่ต้องโอ้โห
ครับก็เปลี่ยน ลงไปนะครับ บู้ลงไปแทนโค้ชปุ้ยนะครับ เตะมุมของบ้านป้อมนำอยู่ สองศูนย์
เป็นโซนครับเป็นโซนครับ คือโซนสี่สิบได้สองคนสี่สิบห้าได้สามคนโซนห้าสิบสองคนและประตูสี่สิบขึ้นไปนะครับ ผู้เล่นทั้งหมดด้วยกันแปดท่านนะครับแล้วก็เข้าออกนะครับได้ ตลอดนะครับแต่กติกาก็คือตามโซน กติกาอีกนิดนึงก็คือ เข้าออกขอให้มาอยู่ที่กองอำนวยการมาให้กับบังโอบังโอมาให้กับบังดีดมาเจอสกรีนสกรีนไว้มาให้กับพ่อโดพ่อโด อ่าดูแล้วว่าไม่ได้จังหวะดู ย้อนให้ครับตอนนี้คือย้อนให้ครับ อ่าถูกต้องครับดูแล้วไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เปรียบอ่าถือว่า พ่อโดยิงเลยผมเชื่อผม ผมสั่งยิงอย่างเดียว เดี๋ยวใครไม่ยิงเสียร้อยหนึ่งครับ สำหรับผู้ครอบครองพีเคโชนันใครไม่ยิงเสียร้อยหนึ่ง ไม่ผ่านสกิลีนพ่อเตะเอาบอลลง เอาละครับแท็กไว้ก่อนมาให้กับ มาให้กับนาอิมนาอิมม้วนไหมม้วนมาไม่ม้วนมาให้กับหมายเลขสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดของเราเอามาให้กับโอเออร้อยหนึ่งเออ เออ เอาตังมายิงได้ก็เสียร้อยหนึ่งครับ
ครับโอ้นะครับพีเคก็
<laughs> ผมบอกแล้วต้องยิง
ยิงไข่แตกขึ้นมานะครับตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
ไม่เชื่อผมเลยโอ้อุตส่าห์ภาคออกไปตายแล้ว
ครับโอ้
เอาแล้วครับ บานลูกนี้
ดูครับพีเค พีเคก็ลองใหม่อีกแล้วครับ
อ่าเออ
แม่
มันป้อมครับถ้ายิงลูกโด่งเข้าผมถือไม่ให้นะครับ
ติดใจ
ผมไม่ยอมครับ ประตูผมแพ้ลูกโด่ง มาให้กับโอโอลากขึ้นมาทำสกอร์ไปแล้วครับมาให้กับลอมาดอนลอมาดอนลากเลยเจอกับบังนาอิมมาให้บังวาบังวาบังวาบอกกูก็เลยเป็นว่าเฮ้ยดูดูแม่ เอาแล้วครับมาให้กับมาให้กับพ่อเตพ่อเตพ่อเตว่ายังไงพ่อเตซัดไปโอ้โหลูกนี้ เดี๋ยววันนี้ไปลงทะเบียนเลย
จ่ายล่วงหน้าสองเดือน
เขียนใหม่ มาให้กับยะยายะยามาให้กับลอมาดอนเติมบังโบ้ลูกที่ฟาวครับที่บอลแต่ซ้ายหนึ่งเหลือง
เป็นการโดนบอลนะครับแต่ก็เป็นการเข้าที่อันตราย
โดนบอลครับแต่เข้าอันตรายครับถือว่าตัดสินถูกต้องอันนี้เป็นไปตามกฎนะครับเพราะว่า
ครับ
อะไรไม่มีเปลี่ยนเนี่ยเพราะตรงนี้แหละ ถามเราก็ได้ยัง ไม่มีโอ้โห เอาละครับตั้งที่ลูกก็มีรอมฎอนสกิลีนน่าจะเป็นรอมฎอนมากกว่าเฮ้ยรอมฎอนถ้ายิงโด่งไม่ได้นะเว้ย บอกก่อน ยิงลูกอะไรก็ได้แต่ห้ามยิงโด่ง อ่าอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ถือว่าโอเค
อย่างนี้อย่างนี้ได้ อย่างนี้ผ่านผ่าน ครับก็เป็นความสวยงามนะครับสวยงามของการเล่นฟุตบอลร่วมทีมนะครับก็
โอ้ดูหน้าตาเคร่งเครียดกันเหลือเกินครับ เล่นในสนุกครับเล่นในสนุกอย่าซีเรียสเรื่อง
เป็นฟุตบอลนะครับที่เรามาร่วมกันในการ
สกอร์เล่นในสนุกครับ เล่นเพื่อสุขภาพ
เล่นบอลนะครับ
ลูกนี้ประตูว่ายังไงเอ้ยเหยาะมาให้กับโอโอมาให้เจอสกิลินมาให้กับสมหวังโอโอว่ายังไงโอมาให้กับบังดิษบังดิษโดนสอยแล้วครับบังดิษโดนสอย
กลับมาดูในสนามครับ
อ่าบังดิษว่าไงบังดิษไม่ยิงบังดิษทำท่าว่าจะยิงเสียร้อยนึงครับ ทำท่าทำท่าถือว่าทำท่า โอ้บังวาโหเช็คมาร์กหน้าดูเลย โอ้กดดันหน้าดูบังวา <laughs> คือต้องกระเซ้ายาวแย่ครับธรรมดาครับแหม เอาละครับบังโอครับ บังโอซ้ายซ้ายซ้าย จะอ้าวยังไงชิป หายกันแล้วมึงเฮ้ยยิงอีกทีโอ้โห โอ้โห ของมาทำอะไรลูกเมื่อกี้เนี่ย ของมาทำท่าทำท่าร้อยหนึ่ง <laughs> เอาละครับได้ตั้งเตะโดยสกดิน ไปให้กับหมายเลขไงครับ ยี่สิบเอ็ดนี่นาอิม นาอิม มาให้กับรอมฎอน มาให้กับบังวาบังวามาให้กับยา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 อ้าวลูกนี้ obstruction ครับ กีดขวางการเล่นนะครับ
อย่าฟาวบ่อยสิ
รู้สึก พี เค ที่จะฟาวบ่อยเหลือเกิน อ่า ให้รอมฎอนถ้ายิงลูกโด่งไม่ถือว่าไม่เข้านะบอกก่อน <laughs> เออ
อย่างนี้ใช้ได้ผ่าน
เตะมุมครับเตะมุม
ครับก็เป็นความสนุกสนานนะครับร่วมกันนะครับ
ไม่ได้ต้องขู่ครับถึงยิงลูกโด่ง
มาการทำบุญร่วมกันนะครับ เป็นฟุตบอล วี ไอพีที่สนาม
ครับสำหรับทีมต่อไปนะครับเม่นม่านพบกับ วี ไอ พี วัดตานะครับขอให้ท่านเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเป็นคู่ที่สามนะครับ ประตูออกมาขวาลงครับบังวาบังวาแม่ ถ้าเป็นหนุ่มๆโดน เขาเรียกอะไร ฮาร์ฟบอลเล่ ลูกเก่งของบังวาแกนะครับสมัยหนุ่มๆ
ครับไปที่โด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 ไปที่บังหมัด
มาให้กับบังหวังบังหวังมาให้กับไม่ผ่านหมายเลขสิบสามครับสิบสามนี่
อ่าบังหวังครับบังหวัง หวังไปเข้าบ้านป้อม
ต่อเหตุ มาให้กับรอมฎอน รอมฎอนลากเลยมาให้กับยายารอมฎอน ติด
ติดโดโด
พ่อโด มาให้กับหมายเลขแปดครับบังโจ
ยกอีกที ลูกนี้ก็
มาให้กับบังวาบังวาอ้าวไม่ผ่านพ่อเตพ่อเตไพ่เราเลยเอ้าบังวาเตะด้านหน้าล้มผมเอง มาให้กับนันโดมาให้กับนาอิน
มาเอง
มาให้กับ โอ้ยมามาให้กับพ่อเตปาดิษปาดิษว่าไงปาดิษมึง
เย่
เอาแล้วครับเปลี่ยนตัวเอาแล้วครับอ้าวรอมฎอนออกครับส่งหมายเลขสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดคือสุกรี
เดี๋ยวห้านาทีก็เปลี่ยนสองคน ก็เดี๋ยวไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนบางหวังเดี๋ยวผมเปลี่ยน
ส่ง สุกรีไปครับหมายเลขสิบเจ็ด
นี่นะ สักห้านาทีพอ เออเดี๋ยวเปลี่ยนบางหวัง
มาให้กับบังโจโอ้โห
เดี๋ยวเรียกมา เดี๋ยวก็เปลี่ยนเพราะว่ายืน
บังโจลูกนี้
จะเปลี่ยนเลยไหมล่ะเปลี่ยนเลยไหมล่ะไหวไหมพร้อมไหม
มา มาให้กับพ่อเตพ่อเตคนทุ่มครับ
วาง วาง
พ่อเตทุ่มไม่ถูกนะครับทุ่มไม่ถูกลงทะเบียนเลยนะมาให้กับ พ่อเตอีกครั้งหนึ่ง มาให้กับพ่อโดพ่อโดคืนหลังพ่อโดแน่ใจหรือประตู เอ้ยมาให้กับซุปเปอรี่บรรลัยไส้ไก่นะเอาโหยมาติดบังดิดบังดิดต้องเลื้อยแล้วบังดิดบังดิดเอ้าเปล่าแล้วครับมาเข้าด้านหลังด้านหลังครับยายา ด้านหลังหนึ่งเหลืองเลยครับมา
วาง วาง
โอ้ยอ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมันเหลืออีกแค่ห้านาที มันต้องเปลี่ยนโซน อ่าโอเค
บังดิดต้องทำงานแล้วครับบังดิดเอาแล้วครับ บังดิดว่ายังไงบังดิดโอ้โหบังโจสูงปี๊ดเลยครับคู่กันโอ้โหมันจะวิ่ง สูงปี๊ดเลยครับบังโจ
มาดูฟรีคิกของ PK ครับ
อ้าว
อันนี้
ย้อยๆ
มามามา
แม่อุ้มแม่ เอาใจกันครับซึ่งกันและกันนะครับโดยสภาพและร่างกายนะครับ
ห้านาที ครับ เป็นตัวครับ
บังโจกินนมอะไรบังโจ กินนมอะไรกินนมแพะเออไม่ผมจะบอกเด็กผมบอกได้สูงขนาดนี้เด็กผม
อ่าถ่ายต่อถ่ายต่อหน่อยถ่ายต่อหน่อยเหลืออีกห้านาที
สูง โอ้โห ลูกนี้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนบูม
บอกแล้วครับ ลูกยากนี่ เป็นง่ายลูกง่ายเป็นยากเอาลูกนี้เซตแรงไปสำหรับพ่อโด เอาละครับจะได้ เฮียปุ้ยวิ่งห้าอ่าห้านาที เอาละครับมาให้กับซุกรี ซุกรีซุกรีมา ให้กับหมายเลขสิบเอ็ดครับนาอิม ให้กับไม่ผ่าน มาให้กับนาอิมเหมือนกันครับนาอิมนาอิมมาให้กับพ่อเตเอาบอลลงพ่อเตมาให้กับนาอิมนาอิมยกย้อยๆผู้สาวตัวบอกหวานเจี๊ยบ
ยิงไกลได้ยิง ไม่ยิงเลยเล่า
มาให้กับบังวา บังวาบังวาทิมมาให้กับซุกรีโอ้โห บังวาแกทิมลูกนี้ มาให้กับพ่อเต พ่อเตครับสักมาให้กับ ลูกนี้เอาติดบังยาบังยาทิม ยังลื่นกันอยู่ยังลื่นกันอยู่ครับมา
เปลี่ยนตัวครับ
อ่าต้องเปลี่ยนผัดเปลี่ยนกันครับเพราะว่า
โอโด ออกมานะครับ
เอาแล้วครับอ่า
ย้อนลงไปแทน
มาให้กับ ยอครับยอลงไปเองครับ
เป็นตามโซนนะครับ
มาให้กับ บังดิษบังดิษต้องเลื้อยครับบังดิษ มาให้กับพ่อเต พ่อเต มีหลอกมาให้กับยอยอว่าไง มาให้กับ โอโอปันลูกนี้ทุบมาให้กับบังดิษบังดิษติดบังโจบังโจไปแล้วครับกระชากบังโจมาติดพ่อเตอีกแล้ว
ดิดดิดดิดให้ไปเร็ว
มาให้กับบังดิษอ้าวคนละมุม
โอ้โห
ซุกกะรีเอาบอลลงครับมาซุกกะรีติดนาอิมนาอิมนาอิมมาให้กับบังดิษบังดิษ บังดิษนาอิมอ้าวโห ลูกนี้ให้บอลแรงเหลือเกิน
ดิดดิดใส่เองได้ใส่เลย
เอาละครับบังโจเปลี่ยนแล้วครับอ่าไปพักผ่อน ส่งหมายเลขยี่สิบสามลงไป ยี่สิบสามของบ้านป้อมแม่สัมผัสบอลแรกเลยครับ ตักมาให้ครับ หมายเลขสิบสามนะครับสิบสามที่บังตอฮิต บังตอฮิตเอามาให้กับบังเต้ บังเต้มาให้กับพอโดพอโดตักย้อยๆติด ซุกรีครับซุกรีมาให้กับหมายเลขสิบสามเอไม่มีไม้หลายหลายให้ผมนะครับสำหรับบ้านป้อมมาให้กับซุกรี ยายา ยายาลูกนี้มาให้กับบังดิษบังดิษโดนสองอีกแล้วบังดิษโอ้โห มาให้กับบังโด โอ้โหพ่อพ่อบีม ให้มา ออโดมาให้กับปอเต้ให้กับบังดิษลูกนี้บังดิษ ไม่ไหวครับลูกนี้ชักเริ่มมองแล้วมา
ดิทุ่มเร็วเอ้ยพอพอเต้ทุ่มเร็วไอ้เนี่ยเออ
มาให้กับนาอิมนาอิมนาอิมไปไม่ผ่านซุกรี มาให้กับโอโอครับโอ ลูกนี้มาให้กับนาอิม
สวย
มาให้กับบังโอ ลูกนี้กวาดโดย จากกิรีน เอาละครับ วี ไอ พี วัดตาลครับเพียบครับ ถ้าทางที่ดีมาส่งรายชื่อผมหน่อยจะดูดีกว่านี้เยอะครับเสื้อสวยครับ อ่าบังโดว่ายังไง
โอ้ยิงยิง
มาให้กับ คงโค
โอ้
ทุบอีกแล้วโอ้โหไอ้ยิงปั้นประตูนี่ว่า
ย ยิงหรือหยอดเนี่ย
ครับสวัสดีครับ ครับอ่าอะไรที่มา ให้ใบหน่อย อ่า อ่าโอเคครับปากกามีเปล่า นี่อ่าขอบคุณครับ มาให้กับบังหมัดลงไปใหม่ครับอ่าให้กับพ่อโดต้องทำงานแล้วซ้ายไม่ทำงานเอาโดนโต้สิครับบังวาบังวาขยงเลยบังวาบังวาไปแล้วบังสามตู้บังสามตู้ขวาไว้ได้ มาให้กับพ่อโดพ่อโดมาให้กับบังหมัดบังหมัดมา เสร็จมาให้กับนาอิมนาอิมมาให้กับพ่อโดพ่อโด พ่อบีมทำงานเลยพ่อบีม อย่าอุ้ยอ้ายโอ้โหลูกนี้ มาให้กับนาอิมนาอิมนาอิม
ยิง หันหัน
อ้าวไม่เป่าเล่นต่อครับ โอ้โหสามสองมาให้กับบังวาบังวาว่ายังไงบังวาตักมาให้ซุกรีมาให้กับหมายเลขสิบสามครับบังต่อเฮดบังต่อเฮดอย่าล้ำบังต่อเฮดอ้าว
กรรมการไม่ให้
อ่า
โอ้กรรมการต้องเป่าเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอ่าเพราะว่า ดูดูที่ดูที่ว่าบอลทูแฮนด์หรือ นะครับ เดี๋ยว โอ้โห เตะมุมครับ <laughs> จะได้ตั้งแต่นะครับ เดี๋ยวเฮียมีหลายทีมติดต่อ แมวแล้ว มาให้กับบังหมัดทดเวลาสองนาที two minutes มาให้กับ โยนย้อยๆยังติดหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้านี่ มูบีม ฮาวา ฮาวา ซุกรี มูบีม มูบีมครับแหมยิงไปหนึ่งลูกครับมีสับขาหลอกเอ้าเฮ้ยใครเตะขาวะ มาให้กับพอโดพอโดต้องทำงานนะครับพอโดพอโดมาเองครับโอ้โหบังวา โอ้ยยังเกี่ยวโอ้ย นิดเดียวนิดเดียวบังวาไม่ไหวออกเลย ไม่ได้ครับ จะได้ทุ่มนะครับมาให้กับ มูบินมูบิน บังโด ไปให้กับบังมาสองนาทีนะครับต้องทำอะไรต้องทำแล้วโอ้โห สกรีน มูบินมูบินมาให้กับ สุกรีสุกรีแม่ยังติดบังมาอีกครั้งหนึ่งติดพ่อโด เอาบอลลงมาให้กับนาอิฟดูดบอลได้สวยครับมาผลจะไม่ชนะไม่เป็นไรครับเอาบอลลงไว้ได้ก่อนติด
พี่โดแย่แล้วเนี่ย รอบเลย
หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนายไปแล้วครับมาให้กับหมายเลขเอาพ่อบีม
ยิง
โอ้โห
ศูนย์หน้า
ประตูอยู่ทางนี้ ตายตายแล้วตายตาย โอ้โห เอาละครับขอต้อนรับครับเจ้าแสบครับรถรับส่งนักเลงมาแล้ว เอาละครับมาให้กับมูบินยังติดนาอิม มาอีกครั้งหนึ่งยังติดหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดนี่นาอิม มาอีกครั้งหนึ่ง มาให้กับพ่อบีม มูบีมเอายังไงยังไงครับปานิดปานิดโอ้โหลูกนี้ เอาอย่า มาพ่อบีมเร็วไวเร็วให้ไวให้ไวพ่อบีมทุ่มมามาให้กับ ผมมา
ยิงไกล
มาอีกครั้งหนึ่งครับพ่อโดตั้งไกลครับลูกนี้มาเฮ้ยทำไมไม่ยิงกันตั้งนาน เอาน้ำนิดนึงน้ำนิดนึงอ่าเร็ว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 เออ
เอาละครับเฮียปุ๋ยลงไปแล้วครับ
ปาดิษแย่แล้ว
เหลืออีกแค่นาทีเดียว
ปาดิษแย่แล้ว เอาแล้วครับ
ทดเวลาจะเหลือนาทีเดียว ตอนนี้โดนนำอยู่
มาให้กับ โมบี
สามหนึ่งบ้านป้อมขึ้นนำ
มาให้ ต่อเฮ
น่าจะจังหวะสุดท้ายแล้วครับ อะไรครับเล่น
เอาละครับจะได้ทุ่มมาให้กับ
การกุศลครับเล่นสนุกครับ ผลไม่เป็นไรครับโอ้เฮียมาได้ครับ
เอาละครับ
พี่บูพี่บูหลอกยักยัก ฝากไป
มาให้กับพ่อดู
โยเซตออกมา
พัดมาให้กับนาอิมนาอิมเจอกับ
นาอิมยึกยักยึกยักได้ไม่ได้
มูบินนาอิมมูบิน สามสิบแปดนะครับ ไปครับสามสิบแปดของเราครับซักกิรินซักกิริน นาอิมไม่ผ่าน
ฮะ มาแบ่งกันเล่นเริ่มตึงๆแล้ว <laughs> รู้สภาพแล้วเริ่มตึงๆ
เอาละครับจะได้ทุ่มนะครับสำหรับบ้านป้อมหมดเวลา
เริ่มตึงๆหมดเวลาการแข่งขันครับ
เอาละครับ เดี๋ยวไปแก้